สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวรถไถฟอร์ด5,000นะครับ77นะครับวันนี้ก็หยุดที่บริษัทเกษตรแท็กเตอร์นะครับอยู่ที่จังหวัดอุบยานะครับตัวนี้เป็นรถไถฟอร์ด5,000เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับคือเข้ามาใหม่นะครับที่ร้านก็มีให้เลือก หลายคันนะครับเผาเดียวใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับคันนี้ราคาสองแสนกว่านะครับเครื่องดีนะครับตัวนี้เดี๋ยวดูสภาพได้ตรวนี้รถก็จะมาด้วยยางล้อบาน ญี่ปุ่นก็จะมาด้วยยางล้อบางนะครับแต่เรามียางเลือกสวยๆให้อยู่นะครับยางล้อบางนะครับตัวนี้เป็น t มนะครับ ก็เดี่ยวถ้าใครสนใจดูการทำงานเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถแล้วให้ดูทีนึงนะครับดูพวกนี้ไม่สึกนะครับทานอะไรเงี้ยไม่สึกเลยนะเราดูดดดดดดข้อมูลแน่นรถเจ็ดเจ็ด 77, นะครับหกพันหกก็จะแน่นกว่านี้นะตัวนี้เจ็ดเจ็ด ชั่วโมงการทำงานพนนะันกว่าชั่วโมงไม่อาจจะไม่ทำงานนะครับอันนี้มันพันกว่าชั่วโมงโอ๋อเข้าใจแล้วทำไมมันพันกว่าชั่วโมงนะครับไดเขาใช้ใดใหม่ ปกติตัวใหม่นี่มันจะจะติดนะครับติดกับตัวใดรุ่นเจนะครับแต่ตรงน,นี้ไดใหม่แต่พวกรุ่น77เนี่ยน่าจะชั่วโมงการทำงานวันสี่ห้าพันชั่วโมงนี่แหละนะครับ น,นี่จะดูไมไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะดูช่วงท้ายนะครับนนก็จะมีรอย ได้นะครับใช้งานได้นะครับเดี๋ยวจะให้สตาร์ทเครื่องอีกทีนึนะครับเดี๋ยวจะรีวิวว่าตัวเครื่องทำงานยังไงนะครับตัวรถ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกเกษตรแฮกเตอร์ด้วยนะครับสวัสดีครับนี่เราก็มาฟัางเสียงเครื่องกันนะครับตัวนี้เสียงเพราะนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำง,งานเครื่อง ต้องดีไม่ดีก็ต้องดูว่าพอเราเร่งแล้วควันมันหายไหมถ้าเราเร่งแล้วควันมันหายเลยก็ถือว่าโอเคครับรถควันมันหายนะแต่ถ้าเรางเร่งเร่งมันก็ยังมีควันไม่หายเลยเนะี่ยอันนี้แปลว่าเครื่องมีปัญหานีครับเดี๋ยวเปิดตรงนี้นะ Yeah. Cool. กมาใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนมาใหมน่นะครับก็ต่โดยรวมว่าเครื่องสวยครับเครื่องดีครับ